H Plus Channel.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถอดรหัสหุ้นค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่เป็นวันหยุดธนาคารนะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่ารายการถอดรหัสหุ้นของเรายังคงเดินหน้านำเรื่องราวที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมาที่มีการปิดตลาดที่สร้างความประทับใจให้กับนักลงทุนหลายท่านหรือเปล่า หรือยังคงลุ้นกันต่อไปว่า แล้วเปิดมาสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรล่ะ ถอดรหัสหุ้นค่ะ เป็นรายการที่เราตั้งใจทำให้คุณนั้นง่ายต่อการเริ่มต้นในการลงทุน อยู่กับปัวเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ค่ะ แปดโมงสี่สิบห้า จนถึง เก้าโมงสี่สิบห้า เลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดตลาด ห้า อันดับสูงสุดมีอะไรบ้างไปชมเลยค่ะ สำหรับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ สถานการณ์นะคะของการปิดตลาดค่ะ อันดับหนึ่งค่ะ เป็นของทาง InTouch นะคะ ก็ปิดอยู่ที่ราคา แปดสิบเจ็ด บาทค่ะ ถือว่าปรับบวกกันขึ้นมา สามบาท ยี่สิบห้า สตางค์ด้วยกันค่ะ แล้วก็สำหรับอันดับสองนะคะ เป็นของทาง Advance ค่ะ ปิดที่ราคา สองร้อยแปดสิบสอง บาท ก็ปรับบวกขึ้นมาเช่นกันอีก หนึ่ง บาทค่ะ แล้วก็อันดับสามค่ะ เป็นของทาง Bay นะคะ หรือว่าธนาคารกรุงศรีอยุธยา อันนี้อาจจะด้วยตอนเออตอบรับกระแสข่าวด้วยนะคะ ก็ปรับปิดราคากันมา สามสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ ก็ถือว่าบวกกันมา หนึ่ง บาท ยี่สิบห้า สตางค์กันละค่ะ อันดับสี่ค่ะ ธนาคารยังคงร้อนแรงอยู่ค่ะ ก็ปิดกันนะคะของ K-Bank โอ้โห ต้องบอกว่าแรงขึ้นมาทุกวันเลย จนณวันนี้ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ปิดบวกไปอีก ห้า บาทนะคะ ก็ถือว่ากลุ่มธนาคารค่อนข้างจะร้อนแรงค่ะ อันดับที่อันดับที่ห้าค่ะ เค ที บี หรือว่าธนาคารกรุงไทยค่ะ ปิดที่ราคา ยี่สิบ บาท สามสิบ สตางค์ ก็ปรับบวกมา หกสิบ สตางค์นะคะ ที่เรานำเสนอ ห้า อันดับสูงสุดในวันนี้ อยากจะบอกคุณผู้ชมสิ่งหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ระยะนี้ที่มีตลาดที่ภาวะผันผวน แล้วก็หลายคนบอกอาจจะต้องชะลอการลงทุน บางคนก็บอกมีการย่อพอร์ตกันไปบ้าง แต่สังเกตสิคะ หุ้นอยู่หนึ่งกลุ่ม อย่างกลุ่มธนาคาร ยังคงเป็นกลุ่มที่นักลงทุนให้ความสนใจอย่างสม่ำเสมอ และก็อาจจะรวมไปถึงหุ้นตัวนี้ด้วยค่ะ เค ที บี หรือธนาคารกรุงไทย เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะว่าเขามีกระแสข่าวความร้อนแรงในเรื่องอะไรทำไมนักลงทุนถึงสนใจเขานักหนา และเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้า คุณกิ๊ก Kitichai Taechangamlert รอตอบคำถามให้กับคุณผู้ชม พร้อมกับตอบในสิ่งที่คุณถามเข้ามาด้วยค่ะ
บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งแห่งประเทศไทย ได้ออกมาแนะนำครับว่านักลงทุนที่ชอบซื้อแบบเก็งกำไรในช่วงนี้ เค ที บี เป็นหุ้นที่มีราคาที่น่าสนใจ และก็น่าจับตามองเป็นอย่างมากครับ ทั้งนี้มีการประเมินหุ้นกลุ่มธนาคาร จะมีการกลับมามีเซนติเมนต์ในเชิงบวก ซึ่งในช่วงสั้นที่ต่างชาติได้เข้ามาซื้อสุทธิ ก็มีมูลค่าสูงถึงกว่าพันล้านบาท ขณะที่ราคาหุ้น เค ที บี ก็ปรับตัวลงแรงถึง ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นไตรมาสสองจนถึงปัจจุบัน ซึ่งนักลงทุนก็ ซึ่งนักลงทุนก็มองครับว่าน่าจะถึงเวลาอันเหมาะสมที่จะให้ความสนใจกับหุ้นตัวนี้แล้วหรือไม่ และในมุมมองของคุณ Kitichai จะเป็นอย่างไร เราจะไปถอดรหัสกันครับ
ติดตามข่าวสารและแนวโน้มของตลาดหุ้นได้ในรายการถอดรหัสหุ้นครับ
นิ่มสิดี น้ำทิพย์ลดพลาสติกลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จึงลดการใช้ไฟฟ้า ลดการใช้น้ำมัน แค่เลือก ดื่ม บิด นิ่มสิดี
น้ำดื่มตราน้ำทิพย์คิดมาเพื่อโลก
สบายท้องสะอาดลำไส้ใช้ เอส เค เอส แคปซูลดีท็อกซ์ทุกวันก่อนนอน
ก็ ปวดต้นคอปวดเอวแล้วก็ เวียนหัวด้วยนะ ก็ซื้อยามากินนะคะลองกินยาดูก็ไม่ดีขึ้นค่ะทีวันหนึ่งไม่ถ่ายนะคะ วันที่สองก็ ถึงจะถ่ายนะคะแต่ก็จะถ่ายยากๆหน่อยนะคะ ผักก็กินอยู่ค่ะแต่ ก็จะ พวกเนื้อพวกนี้จะไม่กินเลยนะคะ ก็รู้ว่าตัวเองท้องไม่ค่อยจะดีก็เลยไม่ทานเลยค่ะ พอมาเจอยาตัวนี้ก็ ดีเลยค่ะทานยาไปแล้วก็ถ่ายสบายทุกวันเลยค่ะ สบายท้องแล้วก็หายหงุดหงิดด้วยนะคะ หายปวดต้นคอนี่ก็หายช่วงนี้จะหายแล้วค่ะ
เนื่องจากรายนี้ มีอาการท้องผูกอย่างหนักนะฮะพอท้องผูกอย่างหนักเนี่ย ปัญหาร่างกายก็จะตามมานั่นคือเลือดจะไหลเวียนไม่ดี เลือดหนืดก็จะเกิดอาการปวดตามที่ต่างๆแต่รายนี้ก็ ไปปวดที่ต้นคอที่กล้ามเนื้อต้นคอซึ่งกล้ามเนื้อต้นคอจะเป็นส่วนที่ใช้งานมากสำหรับบางอาชีพนั่นเองนะพอเขาใช้ เอส เค เอส เสริมในการระบายนั่นคือใช้ทุกวันวันละเม็ดหรือสองเม็ดเนี่ย มันก็จะทำให้การขับถ่ายของเขาปกติ พอการขับถ่ายปกติอาการ ท้องผูกก็ไม่มีแล้วอาการปวดที่ต้นคอก็จะหายไปด้วยเพราะว่าอย่างที่ผมเคยเรียนว่า เอส เค เอส คือตัวดีท็อกที่เก่งมากๆเขาสามารถที่จะฟอกเลือดฟอกน้ำเหลืองได้ภายในระยะเวลาไม่นานนัก ก็ทำให้อาการปวดต้นคอหรืออาการที่ไม่สบายท้องต่างๆหายไปหมด มันเป็นผลดีของ เอส เค เอส ที่จะเสริมสุขภาพของคนที่มีปัญหาการขับถ่ายนั่นเองครับ
พิเศษ เอส เค เอส แคปซูลดีท็อกราคากล่องละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ ยี่สิบ สายแรก ซื้อกล่องที่ สอง ลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ราคารวม สอง กล่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้น โทรด่วน สินค้าพิเศษมีจำนวนจำกัด สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า สาม สาม ถึง สามห้า ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด แปด ตัวแทนชลบุรี ศูนย์ แปด หก แปด สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สอง ตัวแทนหาดใหญ่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า ห้า ห้า
มีคนเคยบอกว่าถ้ามีเงินหล่นลงมาจากฟ้าก็คงดี แล้วทำไม เราต้องรอให้มันตกลงมาจากฟ้าด้วยล่ะครับ หลายคนอยากรวย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สำเร็จ
มันเป็นมากกว่าตัวเลข ถ้าคุณรู้หลักและถอดรหัสมันเป็น คุณก็จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น
เข้าใจคำว่าหุ้นมากขึ้น
หุ้นดีๆในตลาดนะครับมีอยู่มากมายครับเพียงคุณหามันให้เจอเท่านั้นเองครับ ความสำเร็จในการลงทุน ก็อยู่ในมือของคุณแล้วครับ
หกกรกฎาคมนี้
อย่าปล่อยให้โอกาสของคุณหลุดลอยไป
ถอดรหัส ถอดรหัสความรวยพร้อมกันในวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ถึง หก หุ้น คือสิ่งที่ตราสารที่กิจการออกให้แก่ผู้ถือ เพื่อให้ผู้ลงทุนเอาไปใช้ในกิจการ ผู้ถือหุ้นจะมีฐานะเป็นเจ้าของกิจการ ซึ่งจะมีส่วนได้เสียหรือมีสิทธิ์ในทรัพย์สินและรายได้ของกิจการ รวมทั้งมีโอกาสได้รับผลตอบแทนในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินปันผลเมื่อบริษัทมีผลกำไร เมื่อราคาหุ้นปรับตัวสูงขึ้น หรือรวมไปถึงสิทธิในการจองซื้อหุ้นออกใหม่ เมื่อบริษัทเพิ่มทุน โดยผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นนั้น ทั้งในรูปของการปันผล และกำไรจากการขายหุ้น จะอยู่ในระดับสูงหรือต่ำนั้น ขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมของบริษัทนั้นๆ หากภาวะเศรษฐกิจดี บริษัทมีผลประกอบการดี ผู้ลงทุนก็มีโอกาสได้รับการปันผลที่สูงขึ้น แต่ในทางตรงกันข้าม หากภาวะเศรษฐกิจซบเซา ผลตอบแทนที่จะได้ก็มีแนวโน้มลดลง นอกจากนี้การลงทุนในหุ้นยังมีความเสี่ยงประเภทอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง หรือความเสี่ยงจากอัตราเงินเฟ้อ ดังนั้นผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน อีกปัจจัยที่ไม่ควรมองข้ามก่อนเริ่มลงทุน ก็คือการสำรวจความพร้อมของตัวคุณเองแหละครับ ข้อที่หนึ่ง คุณต้องมีเป้าหมาย และระยะเวลาในการลงทุนที่ชัดเจน ข้อสองคือ ระดับในการยอมรับความเสี่ยงของคุณ คือระดับไหน ปานกลาง หรือระดับสูง ข้อสามคือ คุณมีเงินเย็นที่จัดสรรไว้เพื่อใช้ลงทุนในหุ้นโดยเฉพาะ มีความเข้าใจ หรือรู้จักหุ้น รู้จักบริษัทที่จะลงทุนเป็นอย่างดี รู้วิธีการวิเคราะห์ และตัดสินใจเลือกซื้อหุ้นที่เหมาะสม และแน่นอนว่าต้องรู้วิธีการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ข้อสำคัญหลักถัดมาก็คือ รู้ว่าเราจะเลือกลงทุนกับบริษัทหลักทรัพย์ใด และรู้ค่าใช้จ่ายที่บริษัทหลักทรัพย์เรียกเก็บ และเมื่อคุณตัดสินใจเล่นหุ้นแล้ว คุณจำเป็นที่จะต้องรู้สิทธิต่างๆของผู้ถือหุ้น และมีเวลาติดตามข่าวสารต่างๆของการลงทุนอย่างใกล้ชิด และสิ่งที่สำคัญสุดท้ายก็คือ คุณต้องรู้แหล่งข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อที่จะตัดสินใจลงทุน ยินดีเป็นช่องทางหนึ่งที่คุณจะตัดสินใจลงทุน วันอาทิตย์ที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ H Plus Channel ร่วมกับอาจารย์รัตนมณี อียิมนตรา จัดโครงการเปิดบูธเศรษฐีกับอัญมณีชี้ทางรวย โดยอาจารย์รัตนมณี อียิมนตรา ที่จะมาเปิดดวงเศรษฐีให้กับทุกท่าน พร้อมกับอัญมณีที่ให้ทุกท่านได้เลือกสรรอย่างเต็มรูปแบบ และยิ่งไปกว่านั้นทุกท่านจะได้รับการเปิดรหัสเลขวิญญาณแบบตัวต่อตัวในทุกๆเรื่องที่คุณอยากรู้ ณ อาคาร โอ ซี เอ็ม ชั้น สาม ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงถึงสองทุ่ม และความร่ำรวยจะอยู่ในมือคุณ
รายการลูกทุ่ง YouTube ร้องจริง แจกจริง
ครับและสำหรับเงิน สามพัน บาทประจำเดือนมกราคมนะครับก็ตกเป็นของผมแล้วครับก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับให้ส่งคลิปเข้ามาที่แฟนเพจรายการลูกทุ่ง YouTube นะครับมาร่วมสนุกกันครับและเพื่อนๆอาจจะได้เป็นผู้โชคดีคนต่อไปก็ได้ครับขอบคุณครับ
เราเคยฝันกันว่าพลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
สวัสดีครับ
เชิญนั่งเลยครับพี่ครับไม่ทราบว่าสวัสดีครับพี่ครับวันนี้
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับ
มิกเซอร์ได้ครับ ฟองน้ำมาป่ะ
มามา เบาหน่อยรำคาญ อะไรวะ
ไม่มีหรอกครับ นักดื่มที่มีจรรยาบรรณอย่างพวกน้องเต้ยเนี่ย
เด็กๆหลายคนอาจเลือกเส้นทางเดินของชีวิตได้ แต่ก็ยังมีเด็กอีกมากมายที่โอกาสของชีวิตถูกลิดรอนลงด้วยความยากจน การศึกษาคือโอกาสอันยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้เด็กเหล่านั้นหลุดพ้นจากความยากจนได้
เมื่อยังเด็ก ผมไม่เคยนึกเคยฝันเลยว่าจะได้เรียนสูงๆ แต่ด้วยความเมตตาผ่านมูลนิธิสงเคราะห์เด็กยากจน ซี ซี เอฟ ทำให้ผมประสบความสำเร็จในชีวิต และผมจะมอบโอกาสดีๆเช่นนี้ให้กับเด็กคนอื่นอีกต่อไป
ดิฉันจะขอตอบแทนด้วยการเป็นแบบอย่างที่ดี และจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ร่วมอุปการะเด็กยากไร้กับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กยากจน ซี ซี เอฟ เพื่อมอบโอกาสทางการศึกษาและให้เด็กได้รอดพ้นจากความยากจนด้วยกันนะครับ
รายการพลังใจและมูลนิธิโพธิวรรณาร่วมกันจัดโครงการจิตตภาวนาที่เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลามากนักต้องการใช้ช่วงวันหยุดเพื่อบำเพ็ญเพียรในสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติโดยคุณแม่ชีณัฐยาวันเปรมสกุล
ผู้ที่ได้เข้าถือศีลปฏิบัติธรรมท่านจะได้อานิสงส์ในการที่เป็นผู้มีสติรู้เท่าทันจิตก็คือรู้เท่าทันเหตุแห่งทุกข์โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักสูตรที่เราสอนแนะนำ เบื้องต้นให้ท่านรู้วิธีการสู้กับผัสสะที่มากระทบทั้งหกทวารท่านจะได้มีโอกาสได้ ชำระกรรม ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะที่ยังมีโอกาสยังมีลมหายใจอยู่อย่าบอกว่าไม่มีเวลานะคะถ้าเราไม่ให้เวลาตัวเอง ชีวิตนี้ทั้งชีวิตเราจะไม่มีโอกาสเป็นไทยกับใจของเราเลยค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ ห้า
ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับแหกโค้งบันเทิงนะครับ
กลับมาอีกแล้วครับ
นี่ถ้าไม่แรงไม่ต้องมาสัมภาษณ์ฉันนี่ยะ
ฮะอย่ากัดผมแรงนะฮะ
คุยมาเลยค่ะขุดมาเลยค่ะ
เตรียมกัดจิกได้เลยนะครับ
แหกกันเข้าไป
กัดมาเลยค่ะ
แหกกันเยอะๆ
ถ้าเรื่องผมเนี่ยอย่าเอาไปแหกโค้งมากแล้วกันผมกลัวครับ
เอ็มมี่ไม่กลัว
พบกับเต๋า
และกระผมค่ะ
เรื่องราวแซ่บๆพระเอกคนไหนมีอะไรกับพระเอกด้วยกัน
หุ้ยและเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับวงการ
ไม่ไม่มีอะไรพี่คนนี้เป็นพี่ที่ดูแลอยู่แล้วครับ
ทะเลาะอามีครับผมยอมรับนะพูดตรง
อ่ะพูดแล้วเอาให้มันเคลียร์ไปเลยละกันจะได้ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
จะได้แบบไม่ต้องพูดอีกหรือว่าเรื่องบน
เสียงดาราเออ
เราสองคนนะคะจะมาอัปเดตห้ามพลาดเด็ดขาดเลยกับรายการ
แหกโค้ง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 
แหกโค้ง
แหกโค้งบันเทิง
นะคะสี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
ทางช่อง Health Plus Channel แห่งนี้นะคะไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะไอโอ้ยไอ
แหกโค้งบันเทิงค่ะ
งงมาก
ถ้าเราไม่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ไม่เริ่มที่จะเรียนรู้อะไร เราก็คงจะทำอยู่แต่อะไรที่เดิมๆอะค่ะ
หลายๆคนนะครับที่คิดว่าอยากจะลงทุนในหุ้นแล้ว
น่าจะถึงเวลาที่เรามาลองศึกษาดู
ซื้อหุ้นด้วยเหตุผล แล้วก็ขายหุ้นด้วยเหตุผลที่ซื้อ
แต่นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จแล้วที่สำคัญก็คือ
อย่าตกเป็นทาสของเงิน แต่ให้เงินเนี่ยเป็นทาสของเรา
สามารถติดตามข่าวสารและแนวโน้มในตลาดหุ้นได้ในรายการถอดรหัสหุ้น
ในสถานการณ์ที่ตลาดมีความผันผวน วันนี้เราจะไปดูวิธีการคัสลอสกันดูดีกว่าครับ
คือประเด็นในเรื่องของการ ลงทุนนะครับผมคิดว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามองว่าในอนาคตนะครับเรามองว่าเป็นสิ่งที่ดีเราควรถือต่อไปเรื่อยๆในทางกลับกันถ้าอนาคตเห็นว่ามันไม่ดีแล้วเนี่ยเราควรต้องคัดลอสหรือเปล่า ที่ผ่านมาหลายคน ไม่เคยทำแบบนี้คือทางตรงกับกับทางตรงข้ามเมื่อไหร่หุ้นดีทำกำไรเป็นแค่นิดเดียวเมื่อไหร่หุ้นไม่ดีไม่ยอมคัดลอสนะครับผมคิดว่าทั้งขาขึ้นและขาลงเนี่ยคุณต้องปฏิบัติตัวให้ถูกต้องนะครับโดยเฉพาะการคัดลอสเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการลงทุนเหมือนกันครับ
ในเบรกที่แล้วเราได้พูดถึง เค ที บี ที่กำลังเป็นที่จับตามองในตอนนี้เพราะได้รับความสนใจจากต่างชาติหุ้นตัวนี้จะเป็นอย่างไร เราจะไปถอดรหัสกันครับ
กลับมาในช่วงของดัชนีชี้รวยค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่น่าสนใจ เพราะว่าเรามีกูรูประจำรายการ อย่างเช่นวันจันทร์วันนี้ค่ะ ต้องพบกับท่านท่านนี้เลยที่สามารถช่วยคุณนั้นได้ทราบวิเคราะห์ลึกถึง Fundamental หรือปัจจัยพื้นฐาน และก็ยังแถมมีเรื่องของเทคนิคนะคะไกลๆที่ทำให้คุณง่ายในการตัดสินใจด้วยล่ะค่ะ เขานั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ ขอต้อนรับคุณกิตกิติชัยเตชะงามเลิศค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีต้อนรับวันหยุดธนาคารนะคะ
ครับผมครับ
วันนี้ต้องบอกนักลงทุนกันไว้ก่อนเลย ฟังจบแล้วคงอาจจะยังลงทุนกันไม่ได้ นะ
ใช่ครับว่าไม่เป็นไรใจเย็นๆพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตลาดหุ้นเปิด เตรียมตัวซื้อขายได้เลย วันนี้ก็เตรียมตัวข้อมูลวิเคราะห์ให้เรียบร้อยก่อนพรุ่งนี้ตลาดเปิดมาจะได้รู้ว่าควรจะซื้อหรือควรจะขาย
อ่า
หุ้นอะไรบ้างนะครับ
ใช่ต้องต้องใจเย็นนะบางทีเรื่องของการลงทุน
ครับ ใช่ครับ
บางทีฟังปุ๊บคีย์ปั๊บคุณอาจจะได้ข้อมูลยังไม่พอก็ได้สำหรับเราแต่ว่าประเด็นร้อนวันนี้ค่ะที่อยากจะมาพูดคุยกัน
ครับ
คืออย่างนี้คุณคิดขาเห็นในหน้าหนังสือไม่ต้องหน้าหนังสือพิมพ์ค่ะเราจะเห็นจากการจัดอันดับมูลค่าสูงสุดในการซื้อขายโดยเฉพาะระยะที่ตลาดมีความผันผวนค่อนข้างสูงเหมือนกลุ่มธนาคารจะมาแรงยังไงไม่ทราบเอาตั้งแต่ภาคอุตสาหกรรมก่อนค่ะคุณกิ๊ฟพอจะอธิบายให้กับคุณผู้ชมฟังสักนิดได้ไหมคะว่าเพราะอะไร
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าธนาคารเนี่ยมันจะเป็นเป็นอุตสาหกรรมที่มันจะล้อไปกับเศรษฐกิจของประเทศ
ค่ะ
ถ้าเศรษฐกิจดีเนี่ย กลุ่มธุรกิจธนาคารก็จะดีด้วย เพราะว่าพอเศรษฐกิจดีนี่ก็หมายว่ามีการขยายขยายกิจการขยายกำลังการผลิต
ค่ะ
แน่นอนก็จะต้องมีการออขอสินเชื่อจากธนาคารเพื่อมาเพื่อเพื่อมาใช้ขยายกิจการของตัวเอง เศรษฐกิจดีก็หมายถึงว่าผู้คนมีเงินจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น ก็มีความต้องการที่จะซื้ออาจจะสินค้าคงทนบ้างบ้านบ้างรถยนต์บ้างหรือหรือสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมากขึ้นเพราะฉะนั้นสินเชื่อพวกสินเชื่อที่สินเชื่อไม่ว่าสินเชื่ออเนกประสงค์หรือสินเชื่อบ้านอะไรเงี้ยมันก็หรือสินเชื่อพวกเช่าซื้อรถอะไรเงี้ยมันก็จะมีมากขึ้น
ค่ะ แหมพูดขนาดนี้มันทำให้เราเห็นภาพชัดเจนนะคะว่า
ครับ
เช่นไม่ว่าโครงการอะไรก็ตามของรัฐบาล รถคันแรกแบงก์ก็ได้ประโยชน์อีก ใช่ไหมคะบ้านหลังแรกอ่ะก็ต้องไปกู้แบงก์อีก
ครับ ครับ
เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ล้วนแล้วแต่ไปอิงกับการเกี่ยวกับแบงก์ธนาคาร
ใช่ครับ แล้วและนอกจากนั้นเราจะเห็นว่าหลังๆมาเนี่ยตัวหนี้ครัวเรือนของของคนไทยเราเนี่ยสูงขึ้นมาตลอดนะครับ
เอออันนี้ต้องพูดเออ
เอ่อ ผมมีผมพอดีผมไป ดู
<laughs>
หนังสือพิมพ์ของกรุงเทพธุรกิจเนี่ยของฉบับวันนี้
ค่ะ
อ่าน
อืม
เป็นเป็นศูนย์ของศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยเนี่ยบอกว่าหนี้ครัวเรือนไทยเนี่ยณปี
ค่ะค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือปีที่แล้วนะฮะ
อืม
อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราไปเราไปดูย้อนหลังตอนปี สี่สิบ นะตอนที่เกิดวิกฤตวิกฤตตอนนั้นสมัยนั้นบ้านเราเนี่ยค่าเงินบาทตอนนั้นนี่หนี้ครัวเรือนของเราแค่
ค่ะ
ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ
โอ้โอ้โห
ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าหนี้ครัวเรือนเติบโตขึ้นมาตลอดนะครับแต่ว่าเออแต่ก็เขาก็มีเหตุผลว่าเออส่วนหนึ่งสังคมไทยเริ่มกลายเป็นสังคมเมืองพอสังคมเมืองปุ๊บเนี่ยก็คนมีรายได้มากขึ้นก็มีการแบบอยากจะ
อืม ค่ะ อืม
ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรเงี้ยื
อ ม
ก็คือมีการ ใช้สินเชื่อของธนาคารมากขึ้นแล้วก็ตัว รายพวกสินค้าเกษตรที่เป็นรายได้หลักของพวกเกษตรกรเนี่ยก็มีราคาสูงขึ้นก็ทำให้มีความต้องการ
ค่ะ อืม
จับจ่ายใช้สอยมากขึ้นแล้วก็มีแล้วพวกเกษตรกรเหล่านี้เนี่ยก็มีความสามารถในการเข้าถึงระบบของธนาคารได้มากขึ้นอย่างสมัยก่อนนี่อาจจะไปกู้หนี้ยืมสินจาก
อืม
ที่นอนแบงก์คือไม่ใช่สถาบันการเงินตอนนี้ก็มีเริ่มเริ่มเข้าสู่ระบบการขอสินเชื่อของสถาบันการเงินมากขึ้น
ค่ะ ซึ่งก็ดีกว่า เพราะว่าควบคุมด้วยเรื่องของอัตราดอกเบี้ยด้วย
ครับ
แต่แต่เมื่อกี้คุณกิตพูดทำให้ปัวได้แนวคิดแนวหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
หลายคนอาจจะมีคนพูดไว้นะคะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่น่าลงทุน
ครับ
อาจจะด้วยเหตุผลของการที่เราจับจ่ายใช้สอยตลอดเวลา ไม่ว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดี ถ้าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเราไปเทียบกับเขา เขาเลือกเก็บเงินหรือประหยัดทำให้การโตของเขาเนี่ยหรือปรับฐานเศรษฐกิจมันก็จะช้าลงแต่ประเทศเราเนี่ย
ครับ
เคยมีคนพูดว่าเราไม่ได้ช้อปปิ้งนะคะแต่เรา help economy <laughs> ถามคุณกิ๊ตเลยคำนี้ถ้าเกิดเทียบกับญี่ปุ่น คุณกิ๊ตมองว่าการเอ่อเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่าเป็น customer behavior คือพฤติกรรมผู้บริโภคแบบไหน ที่มันมันดูแล้วเป็นสไตล์ที่คุณคิดมองว่าน่าจะดีกว่ากัน
ครับเอาเริ่มจากญี่ปุ่นก่อนนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยอย่างฝรั่งก็เรียกประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสังคมเศรษฐกิจญี่ปุ่นว่าเป็น the lost the the last two decade หมายว่าสองสองสองทศวรรษเลยที่เขาไม่โตเลยเกิดภาวะเงินฝืดก็จนในที่สุดเเขามีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่เมื่อเมื่อปลายเมื่อเมื่อต้นปีปลายปีที่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านชินโซอาเบะก็เลยแล้วเขานโยบายหาเสียงเขาคือว่าจะมาปฏิรูประบบการเงินระบบเศรษฐกิจใหม่ก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้ว่าแบงก์ชาติของญี่ปุ่นแล้วก็
อืม
เอาเอาผู้เอาเอาผู้อำนวยการ
เขาปรับเยอะนะอืม
เอดี แบงก์ เอ ดี บี เนี่ยเข้ามาเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติแล้วก็ ประสานนโยบายกับรัฐบาลโดยการที่มีการพยายามเพิ่มสภาพคล่องให้กับระบบเศรษฐกิจของญี่ปุ่นพยายามจะแก้จากปัญหาเงินเฟ้อเป็นเงินให้เป็นเงินเฟ้อให้ได้
ค่ะ
เขาพยายามจะทำให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืม
ให้อัตราเงินเฟ้อกลายเป็น สองเปอร์เซ็นต์ จากจากที่แบบอยู่ที่ศูนย์จุดกว่าๆหรือบางบางบางปีติดลบด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยก็ทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเริ่มดีขึ้นส่วนการที่บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าลงทุนก็เป็นเรื่องจริงนะครับแต่ว่าแต่ถ้าเทียบในอาเซียนเนี่ยเราจะเห็นว่า
อืม
เอฟ ดี ไอ ก็คือเงินเงินทุนไหลไหลเข้ามาในประเทศที่มาลงทุนโดยตรงเนี่ยจะเห็นว่าประเทศไทยเรายังด้อยกว่าประเทศอื่นอย่างอันดับหนึ่งของของอาเซียนที่มี เอฟ ดี ไอ เข้ามามากคือสิงคโปร์
ค่ะ
อันดับสองคือมาเลเซีย อ่าขอโทษอันดับสองคืออินโดนีเซียนะครับอันดับสามคือมาเลเซียอันดับสี่กลายเป็นเวียดนาม
ค่ะ อ
ชนะเราเองเราอันดับห้าแต่ก็ยังแต่ก็แต่พูดถึงเงินเงินไหลเข้ามาในลงทุนในประเทศไทยก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าตัวเลขการการส่งตัวเลขการ
ืม นะ
การลงทุนใหม่ๆเนี่ยปีนี้ปีนี้เราค่อนข้างจะแย่เมื่อเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะคะอ้าวนั่นก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจมหภาค ซึ่งต้องขอเปิดเป็นหัวข้อเอาไว้ก่อนเพื่อให้เราได้ทราบภาพรวมของเศรษฐกิจด้วยว่าเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้ค่ะที่เราจะพูดคุยก็คือธนาคารนะคะที่ชื่อในตลาดหลักทรัพย์ก็คือ เค ที บี หรือว่ากรุงไทยค่ะ ก็เป็นที่จับตามองของหลายๆท่าน แล้วก็ครั้งหนึ่งคุณกิติชัยก็เคยพูดในรายการด้วย ถ้าหากว่าเกิดโครงการ สองล้านล้านขึ้นมาของรัฐบาล แบงค์ที่บอกว่าดูแล้วมันน่าจะได้รับผลประโยชน์ หรือว่าเป็นที่น่าจับตามอง วันนี้ถ้าให้คุณกิติชัยช่วยพูดตั้งแต่พื้นฐานของเขาเลย จะมองว่ายังไงบ้างคะสำหรับ เค ที บี ค่ะ
เค ที บี ผมคิดว่าจริงๆเป็นแบงค์ที่น่าจะได้โอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องนโยบายสองล้านล้านเนี่ย
ค่ะ
ที่อย่างอย่างที่คุณปัวพูดเพราะว่าเป็นแบงค์รัฐเพราะฉะนั้น โอกาสที่เขาจะมีการไปปล่อยสินเชื่อให้กับโครงการพวกนี้มันน่าจะมากค่อนข้างมากแล้วก็ตัว ตัวแบงค์ไทยเอง หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้ปรับปรุงระบบบริหาร
ค่ะ
กิจการของของธนาคารให้แบบให้ทันสมัยขึ้นให้ดูให้ดูเป็นแบบว่าเป็น
ทันสมัยอืม
แข่งขันได้กับเอกชน
ค่ะ
มันก็มันมันก็เลยทำให้แบบว่าเขาก็มี การเติบโตเราจะเห็นว่ารายได้การเติบโตรายได้กับการเติบโตกำไรนี่เขาก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็เราจะเห็นเลยว่าจากตอนช่วงที่มันหุ้นตัวกรุงไทยแบงก์ตอนที่ตกไปต่ำมากๆเนี่ยเมื่อเมื่อตอนปีเอ่อ
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับเมื่อปีสองพันแปด
หมายถึง
สองพัน สอง ปี สองพันแปด เนี่ยตอนที่ ลองลองดูจากกราฟนะครับในคอมพิวเตอร์ในโน้ตบุ๊กนะครับจะเห็นว่าตอนนั้นตอนตอนตอนที่มันแย่ๆเนี่ยมันเคยลงไปที่สามบาทสิบหกตังค์
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดภาพตัดกราฟได้รบกวนเลยนะคะเพราะว่าคุณคิดได้จะให้เห็นภาพจากกราฟเนี่ยมันจะชัดเจนมากเลย
นะครับ ครับผมฮะใช่ไหม
นะคะเชิญเลยค่ะ
อย่างปีอย่างเมื่อเดือนพฤศจิกาเมื่อปี สองพันแปด เราจะเห็นว่าราคาหุ้นตัวนี้ต่ำสุดที่สามบาทสิบหกตังค์
คือช่วงที่มันยุบลงไปตรงนี้เลยนี่คือสองพันแปด
ยุบอ่านะฮะ สองพันแปดเดือนปลายปีสามบาทสิบหกตังค์
เท่าไหร่นะ โอ้โห
แล้วคุณปัวดูสิครับพอ
สามบาทสิบหกสตางค์
ใช่แล้วคุณปัวดูสิว่าเวลาผ่านมาแค่
ตายละ
เอ่อยี่สิบสองเดือนเอ่อวันนี้เดือนมีนาปีปีนี้
ค่ะ
เอ่อมันขึ้นไปถึงยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ
อือหือ
หมายมันขึ้นไปถึงประมาณเกือบเก้าร้อย แปดร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะแปดร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาแค่กี่ปีสี่ปีกว่าๆเองสี่ปี
ค่ะ